สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช๊อปมะขามเฒ่านะครับ ช่องใหม่นะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ อ่า นี่ เออช่องทางการติดต่อของผมนะฮะ นี่นะครับ หาที่วางไม่ได้เลย นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ อ่า แล้วก็ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมในทำใน อี พี ต่อๆไปนะฮะ ก็ อี พี นี้นะครับ มีของสวยๆมาได้มาใหม่ๆเลยนะครับ อีก หลายรายการเลย ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะครับ ไปมัว ขับรถ หาเหมาผ้าบ้านมานะฮะ ก็ได้มา สองสาม รายการเลยนะครับ เมื่อวานนี้บุกไปเขตหนองโพเลยนะครับ ก็ได้ทั้งภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะฮะ แพนกยุงนะครับ <coughs> ภาพถ่ายแพนกยุง แล้วก็ได้ภาพเพชรกับหน้าหลังนะครับ มาแล้วก็ได้ หลวงปู่ศุขมาสององค์นะครับ แล้วก็เป็นพระกุนะฮะ กุพระรอดนะครับ น่าจะเป็นวัดสุวรรณนะฮะ เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ แล้วก็มีเลส ข้อมือหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นสร้างเจดีย์เนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ พร้อมทองเลยนะครับ แล้วก็มีมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดพับนะฮะ ก็ อี พี นี้มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ อ่า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามกับผมได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสาม นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ และมีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากถึงพี่ๆนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ อ่า ที่เข้ามา แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ พี่ๆจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ผม นะ ก็จะตอบกลับ ทุกความคิดเห็นนะครับ ส่วนคนที่แสดงความคิดเห็นมาไม่สุภาพผมก็ตอบกลับเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็คือ ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้ให้ค่านะครับ พวกที่แสดงความคิดเห็น ไม่สุภาพนะ ผมถือว่า ไม่ให้เกียรติกันและไม่เคารพซึ่งกันและกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ก็ คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าพี่ๆท่านนั้นเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ผมก็ ปล่อยผ่านเลยนะครับ ไม่ใส่ใจอยู่แล้วนะฮะ ส่วนพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น นะฮะ ดีนะครับ ผมก็ดีด้วย ผมเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าได้คุยกับผมหรือได้ศึกษาผมลึกๆแล้วนะ ผมใจดีนะครับ อ่า วันนี้วันนี้นะครับก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิม หากชอบชิ้นไหนแคปรูปมา ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการเหมือนเดิม แล้วก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับให้ศึกษาก่อนสะสมผมจะพูดแบบนี้เสมอนะครับศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องและเครื่องรางทุกชิ้นมีเจ้าของนะฮะ ผมการันตีเลยว่ามีเจ้าของแน่นอนจะขึ้นอยู่ที่ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนมีบุญบารมีได้ไปครอบครองเท่านั้นเองนะครับราคาอาจจะมีถูกมีแพงบ้างปะปนกันไปนะครับ มีถูกมีแพงบ้างกะปะปนกันไปนะครับก็ เลือกชมเลือกหา ได้เลยนะครับ อี พี นี้มีมาน้อยหน่อยนะครับแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกองค์นะฮะ บอกเลย นะครับ <coughs> นี่มีดพับนะฮะ รายการแรกเลยแล้วกันนะมีดพับ ราคาเนี่ยอาจจะสูงนะฮะราคาอาจจะสูงไปหน่อยนะครับแต่ก็ สมกับราคานะครับผมพูดเลย สมกับราคานะครับ สมกับราคาเพราะว่าเป็นมีดพับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ นี่ มีดพับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็หาชมยากนะ ราคาก็ พอได้เลยนะครับ นี่ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะฮะก็ลองทักมาพูดคุยสอบถามกับผมได้นะครับ ผมเอาลงไปแล้วสอง อี พี แล้วนะฮะเดี๋ยวถ้า อี พี นี้ ยังอยู่ก็เดี๋ยวจะเก็บนะเก็บยาวเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะเป็นพระรอดนะฮะ กุเป็นพระกุนะฮะพระรอดวัดสุวรรณนะฮะ นี่เลี่ยมทองนะครับทองสั่งขึ้นนะฮะ ทองสั่งขึ้นนะครับ นี่ดีกว่าเดี๋ยวเข้ากล้องเล็กๆชัดๆให้ดูดีกว่านะฮะ นี่ เป็นทองสั่งขึ้นนะฮะทองสั่งทำพระเข้ารูปนะครับ กรอบไม่ใช่กรอบสำเร็จนะฮะนี่ ดูง่ายนะครับผมบอกเลยราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนนะครับ นี่ เก่าจริงนะครับกุแตกเลยนะอย่างเงี้ย พระระเบิดสวยเลย ไม่ใช่แตกหักนะครับเป็นรอยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนี่สนิม สวยๆ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับเลี่ยมทองแท้นะฮะ ทองแท้พร้อมใช้พระแท้นะครับดูง่ายอยู่แล้วนะครับ ลองศึกษาดูนะฮะ ราคาเนี่ยแบ่งปันให้แน่นอนนะครับก็ <coughs> ผมว่าในราคาที่ผมเปิดเนี่ยไม่แพงแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับนี่ เพิ่งได้มาเลยนะครับเพิ่งได้มาเลยนะฮะ อันนี้เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะเป็นภาพถ่ายเพชรกับนะครับภาพถ่ายเพชรกับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะ อันนี้เป็นภาพถ่ายทันตัวนะครับ เนี่ย ภาพถ่ายทันตัวหลวงพ่อนะ นี่นะครับ ภาพถ่ายทันตัวสองหน้าด้วย นี่ ดูดูง่ายนะภาพอะครับผมบอกเลย นี่เป็นภาพถ่ายทันตัวนะครับเพชรตะกรับสองหน้านะ นี่ เดิมๆเลยนะครับ ดูความเก่านะฮะ เดิมๆเลยนะภาพนะฮะ สวยดูง่ายนะครับ ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ได้มาจากคนพื้นที่นะอันเนี้ยฮะ นี่นะครับได้มาจากคนพื้นที่คมชัดสวยนะครับภาพเนี้ย ผมบอกเลยสวย ถือว่าชัดมากนะครับ อ่า เป็นหน้าใหม่เลยเหมือนจะเป็นหน้าใหม่ในวงการเลยแล้วกันละผมกล้าพูดนะพี่ๆเพราะว่าผมได้จากบ้านมานะครับ ได้จากบ้านมา เป็นภาพถ่ายที่นิยมนะถ้าถ้าเอาไปเลี่ยมนะฮะ นี่ ดูฟิล์มนะครับ ดูด้านข้างนี่ เก่ากระจกก็เก่านะครับคือได้บ้านมาและผมเอามาใส่ถุงไว้เพราะว่าผมกลัวโดนอากาศเข้านะครับ เจ้าของเขาเก็บที่แรกอยู่ในตลับ อยู่ในตลับนะฮะตลับอ่าสีผึ้งอะไรสักอย่างนี่นะฮะเก่าตลับเก่านะครับ แล้วก็ ผมไปแกะออกมาเห็นปุ๊บผมก็เหมามาเหมาติดมานะครับได้มาในราคาที่ ไม่แพงมากนะครับก็เอาออกมาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะครับเผื่อพี่ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับชอบก็ลองทักมาพูดคุยกับผมได้นะครับลองทักมาพูดคุยสอบถามราคากับผมได้ แบ่งปันให้แท้แน่นอนนะครับผมกล้าพูดเลยแท้แน่นอนดูง่ายด้วย นี่ อันเนี้ยเป็นหลวงปู่ศุขนะฮะ บัวตุ่มนะฮะบัวห้าเม็ดหน้านกฮูกนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อชินนะครับนี่ พระผิวเดิมสวยๆเลยเนี่ยผมเอามาใส่ไว้อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ผิวพระเสียนะนี่ อันเนี้ยเพื่อไม่ให้ผิวพระเสียนะครับ นี่ ดูนะครับเดิมๆเลย ชัดด้วยนะครับ สวยวิบเลยนะครับองค์เนี้ยสวยวิบเลยนะผมกล้าพูดเลยว่าสวยวิบเลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนนะชอบนะฮะสายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับทักมา พูดคุยสอบถามราคากับผมได้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ๆผมพูดเลยตัวจริงเสียงจริง ดูง่ายนะฮะ นี่ บัวตุ่มสวยๆเลยนะครับหน้านกฮูกนะฮะ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะฮะนี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ศุขเหมือนกัน อันนี้เป็นข้างยันนะพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เป็นเนื้อชินเหมือนกันนะฮะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกเหมือนกันนะครับ นี่พิมพ์ชาวบ้าน เป็นพระยุคต้นๆเลยนะ นี่ข้างยันนะฮะ เป็นพระเนื้อชินสวยๆเลยนะครับ นี่ เนื้อแห้งๆนะ เนื้อแห้งๆสวยนะครับ นี่ พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะลองทักมาพูดคุยกับผมได้นะครับลองทักมาพูดคุยสอบถามราคากับผมได้ ผมว่าราคาของผมไม่แพงอยู่แล้วนะและพระแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง นะครับ นี่ อันเนี้ยเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะครับ อ่ารุ่นฉลองเจดีย์เนื้อเงินสองบาทนะครับแปะทองแท้นะนี่ เจ้าของเขาทำทองมานะครับนี่ทองแท้นะเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ ทองแท้นะครับ นี่นะครับ เป็นทองสั่งทำนะเลทสั่งขึ้นอ่าทองสั่งขึ้นนะครับ นี่ สวยๆเลยนะผมกล้าพูดเลยว่า ราคาเนี่ยไม่แพงแน่นะครับสำหรับผู้หญิงนะข้อมือเล็กนะครับนี่ สำหรับผู้หญิงข้อมือเล็กใส่สวยเลยก็คือใส่ก็คือ ผมว่าสวยเลยนะครับเลทหลวงพ่อรวยนะฮะ นี่นะครับ รุ่นสร้างเจดีย์นะครับ ปีสองห้าหกสองเนื้อเงินสองบาทนะครับ นี่ เลทหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อเงินนะ เนื้อเงินจับขอบทองหมดแล้วนะครับและเส้นเนี่ยแปะทองมานะฮะ เลทสวยนะครับสำหรับข้อมือผู้หญิงนะ ยาวประมาณนะครับเดี๋ยวก่อนนะ นี่ ความยาวของ ข้อมือนะ นี่นะครับ เกือบหก หกนิ้วนะฮะ นี่ ตัวเลทยาวประมาณ ห้าจุดห้า เกือบหกนะถ้ารวมตะขอด้วยก็หกนิ้วนะครับ นี่ ก็สำหรับข้อมือผู้หญิงนะสวยๆเลยนะครับก็ได้ไปก็ คล้องข้อมือใช้ได้เลยนะครับ ได้ไปก็คล้องข้อมือใช้ได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ นี่ เพิ่งได้มาเลย ภาพถ่ายแววนกยุงหลวงพ่อเดิม ออกวัดหลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองโพเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ออกวัดหนองโพนะฮะ เก่าจริงนะครับ นี่เก่าจริงๆนะฮะ คือ ภาพถ่ายสีด้วยนะครับ ภาพถ่ายสี นี่นะครับมีตาวัดนะฮะ ออกวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ภาพถ่ายติดผนังนะ ดูความเก่า เก่าจริงๆนะฮะนี่ รอยเจ้าของเก่าเขาแบบกลัวภาพจะชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำไว้เก่ามากนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับหรืออยากได้ไว้ไปแขวนผนังบูชานะครับ ลองทักมาพูดคุยสอบถามกับผมได้ในราคาที่ แบ่งปันเหมือนเดิมนะฮะก็ลองทักมาพูดคุยกับผมนะครับ อี พี นี้นะครับผมมีของสวยๆนะประมาณ เท่านี้นะฮะก็มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ สนใจชิ้นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันให้ อี พี นี้ ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ